สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาว ก่อนอื่นนะครับก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับหรือ Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวธนูลัคนาธนูกันก่อน ก็จะมีดาวศุกร์นะครับ ดาวเกตุสุริยะแล้วก็ดาวอังคาร มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีนะครับ เลขห้าได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะเป็นตำแหน่งราชเกณฑ์และเป็นตำแหน่งราชาโชคนะครับ โดยที่มีดาวราหูนั้นโคจรออกไปแล้วทำให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูนั้นสามารถที่จะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้น มีการเปิดรับเปิดกว้างมากขึ้นนะครับ อะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในอดีตจะค่อยๆมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีมากขึ้น มีบทมีในเรื่องของแนวความคิดนะครับ เปิดรับเปิดกว้าง มีแนวความคิดเป็นตัวของตัวเองได้ดีขึ้นพฤหัสบดีเนี่ยเวลาโคจรอยู่ในภพเรือนปุตตะทำให้ตัวเราอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูแบบมีพลังงาน มี energy มีการคิดพลังงานในมุมบวกมากขึ้น มีในเรื่องของความนิยมชมชอบมากขึ้น มีในเรื่องของการที่ได้บุตรบริวารที่ดี คอย support ที่ดี อ่ะไม่ใช่ คอยช่วยเหลือนะครับ แบ่งเบาภาระของเราได้ดีขึ้น มีในเรื่องของความสุขความสมหวังนะครับ อะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาดีขึ้นเนาะ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะได้ดีทุกอย่างนะครับ มันก็มีดาวดวงอื่นบ้างที่ยังขัดยังมีปัญหาบ้าง อันนี้ก็ต้องพยายามค่อยๆแก้ไป แต่ว่ายังไงเราก็ยังมีผลลัพธ์ผลดีนะครับ ที่ดีมากๆกับในเรื่องของการคิดการทำทุกอย่าง มันจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีการ move ไปข้างหน้าได้ดีขึ้น มีในเรื่องของความมีนิยมชมชอบจากบุคคลอื่นนะครับ แล้วก็มีบุตรบริวารช่วยเหลือสนับสนุนดีมากขึ้นนะครับ ได้ลูกน้องดีขึ้น ได้ลูกน้องเก่ง ได้ลูกน้องช่วยเหลือดีแบบนี้นะครับ บุตรก็อาจจะเรียนจบเรียนแบบเขาเรียกว่าทำเกรดได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในช่วงนี้มันก็อาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาสำหรับชาวธนู แล้วก็ลัคนาธนูได้แบบดั่งใจกับความรู้สึกของเรามากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของเอ่อการเงิน อิทธิพลการเงินสำหรับชาวธนูนะครับ ก็คือราศีมังกรของด้วยดาวเสาร์เลขเจ็ดได้โคจรไปอยู่นำหน้านะครับ ตรงในเรื่องของโยกหน้าลัคนาตำแหน่งที่สาม แสดงว่าชาวธนูเนี่ยได้ตำแหน่งเป็น องค์อุดมเกณฑ์นะครับ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นอุดมเกณฑ์นะครับเป็นในเรื่องของการที่ชาวธนูจะได้ในเรื่องของการแบบ เอ่อหลักทรัพย์การเงินนะครับหรือได้ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ดี การเงินจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอุดมเกณฑ์เนี่ยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับหมายถึงเราได้ในเรื่องของทรัพย์สินได้ในเรื่องของอสังหาได้ในเรื่องของการวางแผนแล้วมันมีโอกาสจะประสบความสำเร็จดีมีโอกาสที่จะมีการพัฒนามีการโดดเด่นนะครับการเงินค่อนข้างดูได้เงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะครับมีการเงินที่ประสบความสำเร็จการคิดการทำการลงทุนต่างๆก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นโดยเช่นกันนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างโอเคมากๆสำหรับชาวธนูเพราะว่าดาวราหูก็เริ่มออกไปละทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มมาละเริ่มมีความสำเร็จแล้วนะครับเริ่มมีโอกาสดีๆเข้ามาทำให้การเติบโตการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพกับในเรื่องของรายได้การเงินของคุณนั้นประสบความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จดีมากขึ้นนั่นเองเนาะ ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ยินดีกับชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูด้วยนะครับที่เราจะได้ในสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวเราเองมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับและในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้คุณเองมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของบ้านนะครับบ้านใหม่ รถใหม่ นะครับหรือ คอนโดใหม่อะไรเงี้ยเป็นหลักทรัพย์ก้อนใหม่ที่ดีขึ้นด้วยเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงราชาโชคด้วยหรือใครจะขายบ้านขายที่ดินขายอสังหานะครับ หรือขายคอนโดก็จะได้โอกาสดีๆนะมีคนมา มาสนใจมาดีลกับเรานะครับมาซื้อ สินทรัพย์สิ่งต่างๆจากตัวเราประสบความสำเร็จดีมีโชคมีลาภด้วยนะครับสำหรับชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูเนาะมีโอกาสดีๆเข้ามาอาจจะได้จับเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยสำหรับชาวธนูก็ถือว่าค่อนข้าง ยินดีกับชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงพอราหูเนี่ยเวลาโคจรออกเนี่ยนะครับจะมาอยู่ในภพเรือนพันธุอันนี้มันจะทำให้ชาวธนูลัคนาธนูนั้นอาจจะดูอึดอัดใจบ้างนะครับในเรื่องของความรู้สึกบ้างอันนี้ก็ต้องพยายามเยียวยาพยายามค่อยๆปรับและก็ดูกันไป กับคนทางบ้านเนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหาความทุกข์ใจวิตกกังวลหรือต้องแบกรับภาระ ในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้บางคนอาจจะมีภาระหนี้สินในการกู้ซื้อบ้านซื้อรถนะครับอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการมีปัญหา เรื่องเพี้ยปลวกมอดแมลงขึ้นบ้านอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับชาวธนูเนาะอาจจะมีปัญหาตรงนั้นได้แล้วก็อาจจะต้องแบบมี สิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงเช่นอาจจะต้องรีโนเวทบ้านอาจจะต้องแบบมีการซ่อมบำรุงรักษาเรื่องของบ้านแล้วก็รถด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็อาจจะมีปัญหามีความทุกข์ใจนิดนึงความกดดันนิดนึงกับทางบ้านนะครับอาจจะต้องไปดูแลช่วยเหลือตรงนี้บ้างนะครับมันอาจจะเป็นภาระเพิ่มให้กับชาวธนูบ้างเล็กน้อยแต่ว่ายังไงก็ยังถือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของชาวธนูอยู่แล้วนะครับบางครั้งภาระมันก็เป็นอาจจะไม่ได้เป็นภาระหนักอะไรมากมายเพราะเราอาจจะต้องช่วยเหลือคนทางบ้านอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะต้องแบบหนักนิดนึงนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยอันนี้ก็ต้องพยายามเต็มตัวรับมือนิดนึงแต่ว่าเรื่องรายได้ผลประโยชน์ของคุณยังเต็มเต็มเต็มอยู่นะครับอันนี้ยังถือว่าดีมากๆเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนิดนึงนะครับในเรื่องของเอ่อการงานอิทธิพลการงานสำหรับชาวธนูคือราศีกันของได้ดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปตกในภพเรือนวินาศนะครับและก็มีดาวศุกร์เนี่ยนะเป็นภพเรือนลาภะแล้วก็เป็นภพเรือน อ่าอลินะครับโคจรเข้ามาสู่เรือนกัมมะ เป็นตำแหน่งนิจและเล็งราหูด้วยอันนี้ชาวธนูอาจจะต้องรับมือนิดนึงในเรื่องของการงานการงานของคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภที่ดีเพราะมาจากภพเรือนลาภะไปอยู่ในเรือนกัมมะใช่ไหมครับแต่มันอาจจะทำให้เราค่อนข้างดูอึดอัดใจนิดนึงนะครับอาจจะมีโชคมีลาภก็จริงมีเสน่ห์เมตตาก็จริงแต่บางครั้งอ่ะเรามีเสน่ห์เมตตามีแรงมีดวงดึงดูดมีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่ก็จริงแต่ก็มักจะมีคนหมั่นไส้มีคนไม่ชอบเราบ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีคน discredit มีปัญหากับตัวเราได้บ้างนะครับอันนี้ก็ต้องดูแลกันสักนิดนึงหรืออาจจะต้องแบบไม่ประมาทเนาะแล้วก็อย่าพยายามทำให้ตัวเองดูโดดเด่นจนเกินไปให้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับให้เราพยายามแบบทำตัวแบบสมถะนิดนึงอ่ะมันอาจจะช่วยบรรเทาหรืออาจจะช่วยในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้หรือถ้าเรามีคนช่วยเหลือก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องบอกไม่ต้องเป่าประกาศใดๆนะครับให้มันนิ่งๆเงียบๆไปนะเพราะไม่งั้นเราอาจจะมีปัญหาหรือมีคนมา discredit เรามีคนมาแบบ ใส่ร้ายเราหรือมีคนมามีปัญหามีประเด็นกับเราเพราะเขาอาจจะคิดว่าเราได้ดีเกินหน้าเขาอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะแต่ถ้าคุณไม่แคร์ก็แล้วแต่ตัวคุณนะครับอันนี้ก็บอกสำหรับใครที่อาจจะดู ต้องการที่จะได้ guideline ในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่อาจจะต้องดูแลตรงนี้อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะต้องพยายามนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวและทุกอย่างจะโอเคนะครับสำหรับชาวธนูเนาะยังไงคุณก็สามารถที่จะรอดปลอดภัยได้ดีอยู่แล้วก็อย่าไปคิดมากกังวลจนเกินไปทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีตามสิ่งที่คุณนั้นเป็นนะครับและยังมีดาวราภะไปอยู่ในเรือนสุภะแปลว่าตัวเราเองเนี่ย อาจจะยังมีคนช่วยเหลือ คนเกื้อหนุน คนคอยสนับสนุนดีนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งสุภะเลย เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าตรีโกณหลังนะครับ กับลัคนาธนูก็ถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดี แต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยจะเลื่อนลงมาที่ภพเรือนกัมมะอีกครั้งหนึ่ง ก็จะทำให้ทุกอย่างดู อ่า อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันอาจจะมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งเสียเข้ามาบ้าง ดีคือได้ โชคลาภความสำเร็จตำแหน่งชื่อเสียงต่างๆที่ประสบความสำเร็จดี แต่เสียคืออาจจะมีคนไม่ชอบเราอิจฉาเรานะครับดิสเราอันนี้ก็ต้องพยายามแบ่งรับแบ่งสู้นิดนึงเนาะมันก็น่าจะ ชินในระดับหนึ่งหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่ชิน ก็ก็แล้วแต่ตัวเราเนาะแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับสภาพว่าโอเคเราทำงานกับคนส่วนรวมมีได้ก็ต้องมีเสียมีเสียก็ต้องมีอ่าสิ่งที่มันแบบ มากระทบกับเราทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ที่เราอาจจะต้องแบบบริหารจัดการนิดนึงแล้วกันนะครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับอิทธิพลของดาว โอ้ดาวประจำตัวของคุณจะเพ่นด้วยนะครับในช่วงดาวอาทิตย์เนี่ยเล็งพฤหัสเนี่ยนะครับได้คู่มิตรนะเพ่นด้วยแปลว่าคุณจะมีออร่ามีเสน่ห์แบบ เยอะมากๆอ่ะถึงว่าเราแบบ เราจะเจิดเจิดจรัสเฉิดฉายมากๆสำหรับชาวธนูอ่ะเนาะมันก็เลยอาจจะทำให้คนอื่นเขาแบบ ไม่ไม่โอเคกับกับเราอันนี้มันก็เนาะเป็นเรื่องที่สุดวิสัยที่เราอาจจะห้ามไม่ได้หรอกแต่เราก็ต้องแบบเตรียมตัวรับมือนะครับประมาณนี้ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างความรักของชาวลัคนาธนูก็คือราศีเมถุนของด้วยดาวพุธเลขสี่นะครับได้โคจรไปตกเรือนวินาศแปลว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยของชาวธนูเนี่ยอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักที่อาจจะดูนิ่งๆเงียบๆห่างๆหายๆไปบ้างแต่บางครั้งเขาก็อาจจะแบบ กลับมาแบบกระทันหันได้นะครับใครที่อาจจะดูเงียบๆห่างๆหายๆไปแล้วเนี่ยอาจจะกลับมาแบบกระทันหันได้หรือบางคนที่อาจจะคบกันอยู่ดีๆก็อาจจะดูนิ่งๆเงียบๆห่างหายไปก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นบอกเลยว่าชาวธนูมีทั้งกลับมาแล้วก็หายไปมันอยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับเอ่อมีความรักความสัมพันธ์แบบไหนบางครั้งอยู่ๆเขาก็นิ่งไปเงียบไปหายไปแล้วก็กลับมาเองแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับดังนั้นชาวธนูอาจจะต้องแบบ อย่าเพิ่งไปยึดติดจนเกินไปอย่าเพิ่งไปวิตกกังวลจนเกินไปความรักความสัมพันธ์อาจจะยังไม่เสถียรแต่เราอ่ะมีภาวะอารมณ์ความรู้สึกใจที่อาจจะดูแบบเซนซิทีฟนิดนึงเพราะว่าตอนที่เขาหายไปเราก็ตกใจเราก็อาจจะแบบทำอะไรไม่ถูกหรือเราอาจจะแบบไม่เข้าใจว่าตกลงเขาเงียบไปนิ่งไปหายไปเนี่ยคืออะไรทั้งที่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันก็ได้แต่บางคนก็ทะเลาะบางคนก็ไม่ทะเลาะนะครับมันมีอาทิตย์อังคารเนี่ยนะครับมันหมายถึงดาวแห่งการทะเลาะกันได้อยู่นะมันก็อาจจะมีปัญหาในสำหรับบางคนแต่บางคนอาจจะไม่ได้ทะเลาะหรอกแต่ว่าอยู่ๆเขาก็นิ่งไปห่างหายไปนะครับแต่อยู่ๆเขาก็ โผล่มาอีกครั้งหนึ่งหรือกลับมาแบบงงๆอะไรแบบนี้เป็นต้นหรือใครที่ห่างหายไปในอดีตนานๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเขาจะกลับมานะครับทำเซอร์ไพรส์เราก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้มันก็อาจจะต้องแล้วแต่ชาวธนูลัคนาธนูว่าจะเปิดรับหรือจะไม่เปิดรับก็ได้มันอยู่ที่ตัวคุณแต่ว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาหาตัวคุณได้อยู่ที่ตัวเราเองจะตัดสินใจว่าจะ move on แล้วหรือจะอยู่ต่อหรือจะคืนดีแล้วแต่ตัวคุณเลือกแล้วก็พิจารณาเลยนะครับแต่ว่ายังไงความรักความสัมพันธ์ก็ยังมามาหายหายในช่วงนี้นะครับอาจจะต้องรอดูในช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับเพราะดาวคู่เนี่ยจะโคจรมาทับลัค เป็นตำแหน่งประด้วยนะครับอาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นในอนาคตก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ